ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ เรามาติดตั้งพ่วงข้างที่ อำเภอพนมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ตัวนี้จองคิวอยู่หกเดือนกว่านะครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ติดตั้งตัวกับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ ตัวพ่วงตัวนี้เป็นพ่วงข้างโดยสาร วี ไอ พี ตะกร้าจัมโบ้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ ก็จะประมาณนี้อ่าลูกค้าขอเลือกที่จะเป็นเบาะถอดได้นะครับ ก็อ่าเบาะตัวกลางนี่ก็ถอดได้นะนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ย ถอดได้นะครับ ก็ส่งเข้าไปเบาะนั่งตรงกลางเนาะนะครับ แล้วก็มีเบาะพิงหลังพิงข้างให้นะครับ พิงข้างตัวนี้เห็นไหมฮะนี่ อ่าถอดได้นะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันไม่รวมรถไม่รวมส่งตะกร้าจัมโบ้เบาะถอดได้นะครับอ่าใส่เข้าไป อันนี้คือเป็นเบาะพิงหลังนะนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าเบาะพิงข้างนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีเบาะพิงหลังให้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่รวมรถไม่รวมส่งตะกร้าจัมโบ้เบาะถอดได้นะครับอ่ะ มาดู ด้านหลังนะครับ อันนี้คือเป็นเบาะพิงหลังนะ ก็จะประมาณนี้ นี่ฮะก็จะเป็นพ่วงข้าง โดยสาร วี ไอ พี แล้วนะครับ แต่แต่นะครับผมต้องบอกว่า อย่างนี้นะครับคันนี้นะครับ คุณพี่เขาขอเพิ่มขายของหนึ่งถาดกันศาสตร์สองด้านนะครับ กันศาสตร์ตัวนี้นะครับ กันศาสตร์แผ่นใสทิ้งชายตัวนี้นะครับ ช่างต้องบอกก่อนว่าด้านละแปดร้อยนะนะครับ แล้วก็กันศาสตร์ด้านนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่เห็นไหมฮะเห็นไหม กันศาสตร์ด้านข้างตัวนี้นะครับ ด้านละ หนึ่งพัน นะด้านละหนึ่งพันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขอเก็บตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวถามว่า พิเศษยังไงคันนี้นะครับอ่าเป็นพ่วงข้างขายของนะครับ อ่าเขาจะมีถาดตรงกลางถาดหนึ่งนะครับ คุณพี่เขาขอเพิ่มเผื่อเผื่อไว้เผื่อไว้ขายของนะครับ เผื่อไว้ขายของก็คือ อยากทำครั้งเดียวให้จบเลยนะครับเผื่อขายของถอดเบาะนี้ออกนะนะครับ ถอดเบาะพิงออกนะครับอ่าหมุนไปรอบคันหน่อยลูกไป ไปรอบคันหน่อยอ่า เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้าน ด้านหลังกันนะครับ ก็จะมีผีเสื้อสามตัวนะครับ ระวังระวังนะครับผีเสื้อสามตัวเอกลักษณ์ของช่างตั้มต้องมีเน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างป้ายแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะ ตัวถาดนะครับ คือตัวนี้นะครับ ถาดขายของนะ คือตัวนี้ นี่ใส่เข้าไป ก็คืออยากทำอยากทำครั้งเดียวจบเลยครับนี่ประมาณนี้ อ่า ใส่เข้าไป ปึ๊บ ได้ไหม อ่า นี่ ประมาณนี้เลยนะ ถาดขายของอันเนี้ยพร้อมพร้อมขายของแล้วนะครับ คือถาดตรงกลางตัวนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยเนาะ อ่า สุดอ่าตัวนี้ถ้าถาดเพิ่มถาดตัวนี้เพิ่มที่สามพัน นะครับสามพันเนาะ อ่าถาดกลางสามพันนะครับอ่าเสร็จสับแล้วราคาทั้งหมดทั้งคันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลงที่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับตะกร้าเก็บของใต้หลังคาหมุนหมุนรอบคันหน่อยลูกตะกร้าเก็บของใต้หลังคาก็มีให้นะครับ ก็ กระจกมองหลังเราก็มีให้นะครับ ก็จะประมาณประมาณนี้เลยเหล็กจับกันตกก็มีให้เนาะอ่า เดี๋ยวเรามาดูมาเดี๋ยวมาดูตรงนี้ มาคงมาดูเห็นไหมฮะ อ่าในกรณีที่เราขายของเนี่ยด้านล่างเห็นไหม สามารถเก็บถังน้ำแข็งเก็บอ่าพวกสัมภาระพวกอ่าเป๊ปซี่โค้กอะไรก็เก็บเข้าไปนะครับ เก็บเข้าได้นะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางด้วยนะครับอ่าพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook Facebook TikTok YouTube นะครับอ่าขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอให้มีความสุขมีเงินทองใช้กันทุกๆคน รักนะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ ดังป่ะ